ก็พูดกับต้นส้มก็เหมือนกับเขาพูดกับโปรตุก้ามันไปด้วยกัน
ค่ะ
อ่านแล้วก็จะน้ำตาไหลเพราะพอคุณกวางเชิญมาใช่ไหมคะก็เอาไปอ่านซ้ำก็น้ำตาไหลอยู่หลายฉากเลย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยจะมาเชิญชวนให้คนอ่านเนี่ย
ค่ะ
ลองมาน้ำตาไหลดูสิ <laughs>
แต่ต้นส้มแสนรักอะไรทำให้คนอ่านแล้วมันต้องน้ำตาไหลคะพี่จินดา
พี่ว่ามัน
เพราะเขาวิจารณ์ว่ามันไม่น่าเป็นวรรณกรรมเยาวชนละเพราะว่ามันรุนแรงเกินไปอยากจะให้เป็นหนังสือผู้ใหญ่พี่จินดามีความคิดเห็นนี้ยังไงบ้าง สองคำถามพี่ค่ะ
พี่ไม่แน่ใจว่าเด็กขนาดไหนควรอ่านหรือไม่ควรอ่าน
ค่ะ
แต่พี่ว่าน่าจะวัยรุ่นนะใจพี่คิดว่าน่าจะเอาระดับวัยรุ่นถ้าเล็กสมมติว่า10
ไว้ ค่ะ อืม
ขวบ12 ขวบนี่อาจจะยังอ่านยังไม่เข้าใจเท่าไหร่แล้วมันหนักเกินไป
ค่ะ
แต่
สำหรับเด็ก
สำหรับเด็กพี่ว่าหนักมันเป็นเรื่องหนักมันเป็นเรื่องสำหรับผู้ใหญ่หรือเจ๋งที่กวางว่านี่แหละพี่เห็นด้วยว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องผู้ใหญ่นะแต่วัยรุ่นเนี่ยซึ่งกำลังเรียนรู้ชีวิตประมาณสัก15อัพเนี่ยอ่านได้เขาจะได้เข้าใจถึงความ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สัมพันธ์ที่อ่อนหวานอ่อนโยนเพราะในเรื่องนี้ถึงแม้พล็อตของมันเนี่ยจะมีฉากเหมือนกับรุนแรงบ้างก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เด็กถูกตีหรือว่าความรู้สึกที่เด็กเจ็บปวดอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เป็นความรุนแรงประเภทหนึ่งแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็มีความอ่อนหวานอ่อนโยนขอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูก
ค่ะ
ของซีเซ่ซึ่งเป็นพระเอกเนี่ย
ค่ะ
กับต้นไม้กับค้างคาวเขามีค้างคาวตัวหนึ่งชื่อลูเซโนนะฮะก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กกับธรรมชาติและผู้คน
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่ว่าส่วนนั้นนะมีมากกว่าความรุนแรงความรุนแรงนั้นเราจะได้เรียนรู้นะ
ค่ะ
พี่ว่าความรุนแรงในอารมณ์ตรงนั้นน่ะว่าเหมือนกับชีวิตถูกกดดันเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเราได้นำสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยมาแก้ไขกับชีวิตของเรากับครอบครัวของเราฮะ
ค่ะ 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 เป็น น่าจะ15อัพได้อ่านกัน
15อัพน่าจะได้อ่านกัน
จะได้แยกแยะอารมณ์ออก
ค่ะ ถ้าเด็กอ่อนกว่า15เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ เข้าใจทุกอย่างไหมแต่ว่าก็อ่านได้นะถ้าอ่านหนังสือเป็นพี่ว่าก็อ่านได้ไปอ่านไปเหอะพี่เคยอ่านพี่เคยเจอ งานเขียนชิ้นหนึ่ง เขาบอกว่าก็อ่านไปเถอะไม่เป็นไรอย่าไปกังวลว่าเด็กเขาจะยังแต่อย่าให้เป็นเรื่องร้ายๆก็แล้วกันเพราะเรื่องนี้เป็นวรรณกรรมที่ดี
ค่ะ
ถึงแม้มันอาจจะมีจุดสะเทือนใจสูงแต่ว่ายังไงก็ตามจุดสะเทือนใจนั้นพี่ว่ามันจะกระตุ้นสิ่งดีๆในจิตใจของคนเราออกมานะมันไม่เหมือนกับเราไปอ่านเรื่องที่มันรุนแรงฉาก
ค่ะ ค่ะ
รุนแรงตบตีก้าวร้าว
อืมหรือยิง
ยิงกันอะไรอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ คนละอารมณ์
มันคนละอารมณ์พี่ว่าเรื่องนี้จะว่าไปต่ำกว่า15อัพถ้าคุณอ่านหนังสือเป็นแบบซีเซ่เขาอ่านแบบปอ
อืม หรือมีผู้ปกครองแนะนำบ้าง
ใช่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 
ค่ะ ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะอ่านได้เพียงแต่ว่า
ได้ได้
มันมีฉากสะเทือนใจ
ค่ะ
ถ้ากวางมองด้วยทัศนะของกวางเองที่อ่าน
ค่ะ
ที่คุณพ่อของเซเซ่
ค่ะ
เราอาจจะซีเซ่กับเซเซ่นะคะ
ใช่ไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ คุณพ่อของเขาทุบตีเขาด้วยที่เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้ามุมมองของพี่จินดาที่เป็นนักเขียนเนี่ย
ค่ะ
อารมณ์ที่คุณพ่อของเขาเจอเศรษฐกิจแล้วเรามาระบายอารมณ์กับลูกซึ่งเขายังเป็นเด็กอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่มีมุมมองยังไง
คือพี่ว่าจริงๆมันเป็นชีวิตจริงนะ
ค่ะ
เป็นชีวิตจริงแล้วก็ที่เราเห็นจริงๆแม้กระทั่งคนใกล้ตัวพี่หมายความว่าคนในญาติพี่น้องของพี่พี่ก็เคยเห็นว่า
ที่เราเห็นในสังคมแม้แต่สังคมไทยเราก็มีเยอะมาก ค่ะ
บางคนที่มีภาวะเศรษฐกิจที่ แย่มากๆเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้นำครอบครัวน่ะเขาเป็นผู้นำครอบครัวแล้วเขาไม่มีเงินน่ะเขาต้องพึ่งให้ภรรยาคือแม่ของซีเซ่เนี่ยออกไปทำงานหามรุ่งหามค่ำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกผิดความรู้สึกเครียดมันสะสมมากเพราะเขาเป็นผู้ชาย แล้วทีนี้เวลาซีเซ่ทำซนเนี่ย
อืม ซน ค่ะ
บางทีมันออกนอกลู่นอกทางใน
ค่ะ
ศีลธรรมอันดีที่คนในสังคมคาดหวังเอาไว้
ค่ะ
เช่นซีเซ่ไปร้องเพลงที่เกี่ยวกับนางเปลือยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
อุจจาระหรือเปล่าอนาจารหรือเปล่า
อืม ซึ่งตัวนี้ค่ะพี่จินดาเด็กอาจจะยังไม่รู้หรือเปล่าคะว่าอันนั้นคือดีกับไม่ดี
อืม ค่ะ
เด็กๆวัย5 ขวบเขาแยกแยะได้หรือยังคะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ว่า ยังแยกไม่ค่อยได้นะพี่ว่ายังแยกไม่ได้แต่มันคือเขาแต่พี่ดูจากเรื่องทีนี้ก่อนจะถึงจุดนั้นเดี๋ยวเราย้อนมาที่คุณพ่อนิดนึงก็คือว่าทำไมคุณพ่อถึงตีก็คือพี่ว่ามันเป็นอารมณ์อ่ะมันเป็นอารมณ์ก็คือมันเป็นความกดดันทางจิตใจอย่างหนึ่งซึ่งเขาก็
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มันเหมือนกับว่าคนเราบางทีก็ขาดสติเหมือนกันคือขาดสติมันก็ทำถ้ามีสติ
อืม ค่ะ
เราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ของเราตรงนั้นที่จะไม่กระทำอะไรที่รุนแรงออกไปต่อลูกของเรา
ค่ะ
แต่คนในสังคมเนี่ยไม่ได้ฝึกสติที่จะรู้ตัวว่าขณะนี้ฉันกำลังโมโหนะ
อืม ค่ะ
ฉันกำลังเครียดนะ
ค่ะ
พอลูกของฉันทำอะไรไม่ดีไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังใจนะฮะพ่อแม่เนี่ยมักจะเจอคำนี้ว่าลูกไม่ได้ดังใจ
ค่ะ อืม
ก็เลยระบายออกไป มันก็ถ่ายทอดความรุนแรงอันเนี้ยสู่ลูก
ค่ะ สู่เด็กค่ะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันไม่ได้จบตรงฉาก พ่อตีแล้วก็ไม่ได้จบตรงเหมือนกับว่าส่งเสริมให้พ่อตีแล้วไม่ได้บอกว่าพ่อตีแล้วถูก
อืม ค่ะ
แต่มันจะ ต่อไปว่าเมื่อพ่อตีลูกพ่อก็รู้สึกผิดเหมือนกันแล้วก็ในครอบครัวเขาก็มาตกลงกันว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ทำรุนแรงกับซีเซ่อีกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
เขาก็เรียนรู้ว่าเขาทำรุนแรงกับลูกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ก็มันก็มีบทเรียนสอน ค่ะ
ค่ะซึ่งกวางขอออกมาตรงนี้นิดนึงว่าแม้แต่สังคมไทยเราถ้าอยู่กับเด็กเนี่ยเขาก็รณรงค์ไม่ให้คนตีเด็กใช้วิธีกอดแล้วก็พูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่จินดามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ค่ะ
กับอารมณ์ที่เซเซ่ในหนังสือเขาได้รับการที่เขาถูกพ่อกระทำ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ค่อยรักพ่อ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะกับที่ใช้วิธีการกอดแล้วคุยอันไหนจะ เด็กจะเข้าใจมากกว่ากัน
คือเรื่องของการ ด้วยความ ถ้าเราพูดเป็นภาพรวม
ค่ะ
สังคมก็คือสันติวิธีใช่ไหมฮะแต่ถ้าพูดพ่อกับลูกครอบครัวเนี่ยมันก็ต้องแบบกอดเนี่ยมันดีอยู่แล้วกอดและพูดที่ดีแต่ในบางโอกาสเนี่ยพี่คิดว่าในบางครั้งด้วยความเป็นเด็กเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
บางครั้งการมีไม้เรียวบ้างในใจพี่นะ
ค่ะ
บางครั้งอาจจะยังจำเป็นอยู่ในบางโอกาสแต่เขาบอกว่าเวลาตีเนี่ยคุณตีด้วยเหตุและผลไหมขณะที่คุณตีลูกคุณเนี่ยคุณระบายอารมณ์ต่อลูกคุณหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้
ค่ะ
พ่อของซีเซ่ที่ทำความรุนแรงตรงนี้เนี่ยพี่ว่ามันเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าพ่อหรือแม่
อืม
ที่บางครั้งเอามือมาสิเดี๋ยวพ่อจะทำโทษลูกลูกทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ตีบ้างอย่างเงี้ยพี่ว่า
ค่ะ
ตีแต่ว่าคงไม่ถึงกับว่าเป็นแผลนะให้เขารู้ว่าเขาทำไม่ถูก
ค่ะ อืมจะได้จำ
มันอาจจะใน ใจพี่ว่าในบางโอกาสเนี่ยมันอาจจะจำเป็นแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปพี่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะใช้นะพี่ว่าเราฝึกที่จะใช้การพูดตั้งแต่เด็กเลยพูดด้วยเหตุด้วยผลตั้งแต่เขายังไม่รู้เรื่องอะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ให้ด้วยเหตุด้วยผลพี่ว่าจะดีที่สุดหลีกเลี่ยงการตีนี่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะเอาวิธีคุยกัน
นอกจากมันเป็นเคสจำเป็นเด็กคนนี้พิสดารจริงๆ
อย่างเรามามองตรงมุมของเซเซ่อะค่ะพี่จินดาว่าตัวเขาเนี่ยซนแล้วเขาโดนตีทำให้เขาไม่ค่อยรักพ่อแล้วออกไปหาเพื่อนใหม่อาจจะเป็นต้นไม้ต้นส้มแสนรักของเขาไปหาโปรตุก้ามันเป็นผลมาจากครอบครัวไหมคะ เป็นความคิดของเด็ก
ก็ มันก็ไม่ได้จำเป็นนะเพราะเด็กแต่ละคนพี่ว่าเกิดในครอบครัวเดียวกันหาทางออกต่างกันมันเหมือนกับเป็น
ค่ะ หาทางออกต่างกันค่ะ ค่ะ
เป็นตัวของเขาเองเกิดมาเป็นอย่างนี้นะบางคนเกิดมาเป็นศิลปินบางคนเกิดมาเป็นนักบัญชี
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นบุคลิกภาพที่เขาเกิดมาเป็นอย่างนี้
สำหรับเซเซ่ล่ะคะเขาหาทางออกที่ดีไหมคะ
ซีเซ่เขาเกิด พี่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นตัวของเขามันไม่เชิงแต่มันคือมันเขาเกิดมาเขาก็เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเป็นคนมีจินตนาการเป็นคนมีความโรแมนติก
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางออกอันนี้ก็ดีมันเป็นการจริงๆไม่ใช่ทางออกแต่มันคือชีวิตของเขานะ
ค่ะ
มันเป็นบุคลิกของเขาพี่ว่ามันไม่ใช่ทางออกเพราะว่าเด็ก5 ขวบมันคงยังไม่รู้จักทางออกหรอกแต่ว่าการ
อืม อาจจะหาที่ระบาย
ชะ ก็ไม่เชิงนะใจพี่ว่าไม่เชิงมันเหมือนกับว่าเด็กคนนี้เขาชอบแบบนี้อะ
ค่ะ อา
ใจพี่ว่าเด็กคนนี้เขาชอบแบบนี้
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่สิผู้ใหญ่เริ่มคิดเป็นคุณควรจะมีทางออกของคุณนะ
ให้กับเด็กค่ะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยเขาหาของเขาเองเขาชอบของเขาแต่มันก็ทำให้เขาได้ผ่อนคลายมันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วมันก็ทำให้เขาได้พัฒนาพรสวรรค์ของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยถึงว่าทำไมหลายคนอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วต้องหลั่งน้ำตานะคะต้องร้องไห้ดิฉันเชื่อว่าแทบจะทุกคนที่ได้อ่านแล้วก็ร้องไห้ช่วงหน้าค่ะกลับมาพูดคุยประเด็นเหล่านั้นกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ